ทางฝั่ง
อ่าที่นู่นนะครับ
อ่ะอยู่ตรงด้านหน้าแล้วเด้อค่าตัวอยู่ทางโน้นแหละ อ่ะมาถึงคู่เอกคู่สำคัญอีกคู่ครับ
ทั้งคู่เนี่ยไปเวทีวิกแอร์มาแล้ว
อ้าวรอบชิงดำเนิน
ชนะมาด้วยทั้งคู่เลย
แหม
เออ
วันนี้ต้องมีใครคนหนึ่งแหละต้องเข้าที่สองไปที่หนึ่งด้านเมืองทั้งคู่แล้ว
เนี่ย ต้อง ต้องมีต้องมี
อ่าแต่เวทีรุ่งระวีนี่ต้องมีใครคนหนึ่งแหละจะเข้าที่สอง
ต้องมีที่สองแต่ไปเขาดำเนินมาที่หนึ่งทั้งคู่
เอา วันนี้ มา เขาบอกว่ามาวิ่งวิ่งอะไรตรงนี้วิ่งโล่งๆเลยไม่มีแอร์เนาะ แอร์ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติ
โอ้ไล่ไปได้ยี่สิบสี่คู่อาจารย์สามสิบคู่แล้วก็ยังอีกเป็นหกคู่นะ หกคู่นี่น่าจะเตลิดไปถึง ตีสามไปถึง
รถบัสแล้วก็ซ้ายเพชรบุรีเอาเตะซ้าย
ตีห้าแล้วแหละ
เราได้มวยได้ดูมวยดีครับมีนักเป็นมวยเลยวันนี้ บัสเพชรบุญมี
ช่วงนี้ตีสอง เจ้ารถบัสชื่อก็บอกอยู่แล้วรถบัส หาแรกหาดวนชวนแรกชวนรบ เพชรบุญมีก็ไม่ใช่ธรรมดานี่รายนี้หนักหน่วงรุนแรง
ทางรถบัสนี่ก็ไม่ธรรมดาอย่างอ้วน
อ่าถือว่าเก่งเจอเก่งเลยแหละ
เก่งเลยแหละฝั่งอุบลเนี่ย
หาตัวจับยากครับในเวรนี้ไประดับคู่เอกตลอดทั้งคู่เลยแหละ
ถ้าบอกว่าฝั่งอุบลไม่รู้จักรถบัสคงเป็นไปไม่ได้
โอ้ แหม ยืดอกบอกว่าเอาทำได้ไง เดี๋ยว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 เอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแล้ว
โอ้ รถบัส โอ้
เนี่ยเขาเรียกว่านักมวยกตัญญูให้อะไรให้ตอบนะ
เพชรบุญมีนี่ยิ้มเลยนะ ยิ้มเลย
เมื่อกี้ทำเล่นๆนะเพื่อนเป็นคนมีบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดหนักให้อ่าทางรถบัสก็บอกว่ามาเลย แต่ไม่กลัวคุณอยู่แล้ว แต่กว่าเธอก็เจอมาแล้วเอานี่มันต้องอย่างนี้ของผมมันต้องอย่างนี้
เอา
เอาให้แม่นเอาให้ชัวร์ เอาละ ขวาเจอซ้าย เพชรบุญมีนี่ซ้ายล้วนๆขวานี่รถบัสแล้วประเภทสูงยาวเข่าแหลม นอกมามาพักนอกสองที
แหลมอย่างเดียวไม่พอแทงเจ็บด้วยนะ
เออเอา เขาบอกว่าประเภทตีแรงแทงยาวสับนอกอีกทีนึงเพชรบุญมี เริ่มถอดล่างลงมาแล้วสูงยาวนักเหรอเอาจิ้มลำตัว เขาบอกว่าสูงยาวเข่าแหลมมันต้องเจอพี่อย่างนี้ ไปถอดล่างเอาคืนล่างเหมือนกัน
มีคนเขาฟังบอกว่าฝั่งอุบลเนี่ยถ้ารถบัสเขาสู้นะ
เออ
ถ้าสู้เนี่ยแม่ เกมจัดมากรถบัสเนี่ย
โอ้ วันที่ก็บอกว่ากินหัวใจมาเยอะๆนี่ หาตัวจับยากกว่ากันนะ
หาตัวจับยาก
อย่างเช่นวันนี้นะวันนี้นี่กินหัวใจมาเต็มที่ ไม่มีบอดอยู่แล้วไม่มีบอดอยู่แล้ว หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งก็ลำดับให้
เพชรเพชร
เอาผมว่ากันยกที่สองครับนี่เกมยกที่สอง เอาละเพชรบุญมีมีหมัดมาเสริมแล้ว รถบัสเอาติดเกียร์แล้วติดเกียร์แล้ว ติดเกียร์เดินหน้าแล้ว แหม จะก่อให้ติด ยอมให้จับไหมเพชรบุญมีมีหมัดสวนมา
ต่อยแล้วรถบัสเดินนะ
โอ้
อาชีพหลักของเขานั่นแหละครับรถบัสวงใน
บอกว่าของจริงของแท้ของแท้ทั้งคู่ เอานี่มาขวาไปก็ซ้ายมาหนึ่งสองเตะพับนอก รถบัสมาเพชรบุญมีโต้ สลับแล้วแทง โอ้ แย่ยาวๆไปแล้วก็แทงสวนนะ เอาซ้ายต่อยซ้ายขวา
เตะ
โอ้โห โต้
รถบัส
ดัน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 เอาแทงซ้ายมา
นี่ต่อซ้าย
จับ แยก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  เอาละ ขวามาก็ซ้ายคืน ของรถบัสซ้ายของเพชรบุญมี เอาไปจับไปไม่ออกแล้วแทงซ้ายทิ้งซ้ายคืนมาซ้ายของรถบัส เอาเสียบซ้ายมาเสียบซ้ายทีนึง
สองมาดีก็
ลุกเข้ามา
ลุยครับ
แยกแยกแยก เอา พับนอกอ่าขวาพับนอกแล้วเอาแทงขวาคืนมารถบัสศอกศอกศอกคุณศอกเขาศอกขึ้น
คุณหมอนี่เตรียมทำงานได้เลยครับคุณหมอ
อย่างนี้อย่างนี้มีสิทธิ์
เพชรบุญมี
โอ้แยกแยกแยก
โอ้ โหเราได้ดูมวยดีอีกคู่นะครับคู่นี้
เอา
เพชรบุญมีต่อยสวยรถบัสแทง
ขวาง ไล่แขนขวางแทงมาสวนคืน เอา โอ้ยนี่นี่เขาบอกว่ามวยเก่งมันต้องอย่างนี้หนีไม่ห่างอยู่ใกล้ๆชิงจังหวะ นี่ รุ่นน้องจำไว้รุ่นพี่เขาเก่งเขาชกยังไง มันต้องดูแบบนี้นี่อยู่ใกล้ๆไม่หนีห่างเพชรบุญมีรถบัส โอ้ เออปักษาไปกันสลับความไปเอาคุณหมอคุณหมอคุณหมอ เออพลาดนิดเดียวครับ โอ้เสียดาย เออ เสียดายจังโอ้โหเกมจบเร็วครับ เอาอาจารย์ลองนึกดูย้อนหลังไปวันนี้น็อกกี่คู่
เวลาน็อกมาน็อกคู่เอกนะ
เออเห็นชัดๆคู่นี้แหละน็อก
แล้วคู่อื่นไม่น็อกเลยครับโอ้
โอ้แล้วที่เหลือเราจะเอายังไงล่ะที่เหลือเกือบสิบ